โอ้โห ขับยังไงอย่างเงี้ยมันจะไปทางไหนถนนอยู่ฝั่งนี้ โอ้ยโอ้ย สวัสดีนะฮะ ผมหวีนะฮะ วันนี้ผมจะ มาทำเคาน์เตอร์นะฮะเคาน์เตอร์ครัวนะฮะตอนนี้ก็ เราจะไปหาอุปกรณ์ก่อนนะฮะ เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์กันนะฮะว่าจะมีอะไรบ้างนะฮะโอเคนะครับอุปกรณ์ในการทำก็จะมีเพดานนะฮะแล้วก็ ปูนอิฐนะฮะเป็นบล็อกนะฮะแล้วก็ จะมีก็อ่าผนังฮะผนังติดผนังแล้วก็ทรายนะฮะ วันนี้ก็เราจะไปเอาทรายนะฮะ ตอนนี้ก็ทรายมันเหลือน้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะไปเอานะฮะ ไปเอากันที่หาดเลยนะฮะฟรีนะฮะฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะ เดี๋ยวเราไปเอาทรายกันนะฮะ ทางก็ลำบากหน่อยนะฮะ ทางจะเป็นทาง จะมีโคลนด้วยนะโคลนก็ต้องระมัดระวังนะในการขับขี่อย่างปลอดภัยนะครับ ก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นบึงนานะฮะฝั่งนี้ก็ เป็นบึงนานะฮะถนนก็ไม่ค่อยดีนะฮะ ต้องขับอย่างระมัดระวังนะฮะ โอ้ยติดโคลนแล้วนะฮะดูนะฮะ ไปทางไหนฮะ ตดโคลนแล้วนะฮะดูดู ฝั่งนี้ก็จะเป็นมีนานะฮะบึงบึงนานะฮะมีควายก็มีนะฮะวัวก็มีนะ เดี๋ยวเราจะไปต่อนะฮะ วัวติดแล้วนะฮะ หมดแล้วนะฮะดูดูดูโห หมดเลยนะ เดี๋ยวต้องกลับไปล้างรถ อีกนะฮะหมดแล้วไปไม่ไหวแล้ว ดูนะฮะดู โห ดูนะมันลำบากขนาดไหนดูนะโอ้โหทาง ดูนะฮะ โอ้โหขับยังไงอย่างเงี้ยมันจะไปทางไหนถนนอยู่ฝั่งนี้
ก็มันมี
โอเค เดี๋ยวเราจะขับเองนะฮะ
เป็น
ตลอดตลอดตลอด
ไม่ไม่กลัว
เดี๋ยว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  โอเค เดี๋ยวก็กลับไปอาบน้ำนะ <laughs> โอ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอ เอาขับต่อ โอ้ย โอ้โห ดูโคลนนะโอ้โห เฮ้ยเราจะไปต่อนะฮะ อย่าให้เจอกับควายนะทั้งนั้น ทุกคนทุกคน หมดแล้วทุกคน โอ้ ทุกคน ทุกคนดู ทางมันลำบากมากเลยทุกคน ดูนะฮะทุกคน โอ้โห มันจะลึกขนาดนี้เลย ไปได้ไงเนี่ย ทุกคนดูรถทุกคน นี่ยังไม่เนี่ย ดูทุกคนดู สภาพรถเละเลยนะ เดี๋ยวต้องกลับไปล้างอีกนะฮะ โหโอเคนะครับทุกคนถึงที่หมายอย่างปลอดภัยนะฮะ จะมีอุปกรณ์นะฮะในการตักแล้วก็เป็น นี่อันนี้นะฮะที่ใส่นะฮะ นี่แล้วก็จะมี นี่นะฮะกูนีนะฮะ เดี๋ยวเราจะตักทรายก่อนนะฮะ เดี๋ยวจะให้ชมบรรยากาศนะฮะ นี่นะจะเป็น แม่น้ำสายบุรีนะฮะก็จะลงไป ถึงสายบุรีเลยสายนี้นะฮะสายแม่น้ำนี้นะฮะ เราจะกลับทางนี้นะฮะ ทางนี้จะสะดวกกว่านะฮะก็จะเป็นทางนี้
นะ กูมองไม่เห็นทางเลย
ทางนี้ทางนี้ ก็ถ้าทางนี้จะมีโคลนนะฮะ โคลนแล้วก็ต้องขึ้นเขาอีกนิดนึงนะฮะ ก็ไม่สะดวกนะฮะในการเดินทางนะฮะเดี๋ยวเราจะใส่กระสอบแล้วก็กลับบ้านกันนะฮะ
จะรอดไหมวันนี้นี่ จะได้กลับบ้านไหมนี่
ได้กลับบ้านไหมเนี่ย
ดูทะเลทรายบ้านเราก็มีนะคะทุกคน
เดี๋ยวเราตักก่อนนะฮะตักตักแล้วก็ ใส่ในนี้แล้วก็กลับบ้านนะฮะก็ลุยกันเลยนะฮะโอเค โอเคนะครับเราได้สามกระสอบแล้วนะฮะเราจะกลับบ้านนะฮะ เดี๋ยวมาดูฮะนี่นะฮะ นี่กระสอบหนึ่งนะฮะนี่ เดี๋ยวนี่สองกระสอบเลยนะดูนะฮะสองกระสอบเลย เดี๋ยวเราจะกลับบ้านนะฮะ โอเคไป ทุกคน ติดอีกแล้วนะฮะทุกคน